สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาเก็บงานถนนหินคลุกหลังคันคลองครับ เรามาลงไว้ก็เมื่อก่อนสงกรานต์ครับ ลงไว้เมื่อวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว อาจจะเป็นวันที่เก้าที่สิบนี่แหละครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองเมษายน สองห้าหกเจ็ดครับ ก็มาลงไว้เป็น สิบกว่าวันแล้วครับ ได้เลิกยาม มาเก็บงานแล้วครับ หินคลุกหลังคันคลอง คลองที่หรั่งเกรดเดอร์มาขุดนี่แหละครับ ที่เอาเจ้าเน็กเจน สามศูนย์ จี ซี มาลอก ตรงนี้ผิวจราจรหินคลุก กว้างสี่เมตรครับตรงนี้ กว้างสี่เมตร หนาสิบเซน ก็ลงคราดนะครับ นี่มันออกจากแข็งหน่อยหรั่งเกรดเดอร์ก็ลงคราดหน่อย สุดแกนไฟ <laughs> ให้พูดอีกรอบคงพูดไม่ถูกครับ พูดได้รอบเดียว <laughs> สุดแกนไฟ ก็ ความยาวหกร้อยเมตรครับตรงนี้ งานลอกคลองหกร้อยห้าสิบ งานหินคลุก หกร้อยเมตร นี่ โอ้ ภาพสั่นโยกสะเทือนก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ พอดี ดินชั้นล่าง ก็ออกจะแข็งหน่อยครับก็เลยสะเทือนหน่อย โอ้โห เมื่อวานก็ ทำงานถนนดินอยู่นู่นครับในป่า วันนี้เราออกมานอกป่าหน่อย อยู่ในทุ่ง <laughs> นู่นแหละ ไปกลับรถข้างหน้านู่นแหละ โอ้ภาพสั่นครับ โอ้นกอะไรนั่นเยอะแยะไปหมดนั่น นก ปากห่าง นกปากห่างหรือเปล่าน่าจะใช่ครับนกปากห่าง โอ้แหลงจัดครับ นกหากินปลากินหอย โอ้ แห้งแล้วครับคลอง น่าจะลอก ใหม่ให้หมดเนาะ <laughs> งานลอกคลองแบบนี้ก็ มันเลยครับ ก็จะลง Scarify ก่อนครับ Scarify อีกฝั่งคลองก็ยังมี รถบดสั่นสะเทือนซาไกครับ ฝาเบื่อยของเรา <laughs> รอเรือไหม นุก ฝาเบื่อยอยู่ฝั่งนู้นแหละครับฝั่งคลองฝั่งนู้น งานตัวนี้ใส่ลงหินคลุก ฝั่งเดียวครับฝั่งทางนี้ ฝั่ง ทางนู้นไม่ได้ใส่ครับ ฝั่งซ้ายไม่ได้ลง ลงแค่ฝั่งนี้ครับ อย่างนี้ครับถึงเรียกว่าหินคลุก <laughs> หินคลุกของแท้ ทีมงานผมก็จะมีประมาณสามคน <laughs> รถบดรถน้ำแล้วก็รถเกรด ทีมงานผมอยู่สามคนนี้นี่แหละครับ รถน้ำยังไม่มาครับเราก็ลงสแกริฟายรถน้ำก่อน รถน้ำติดภารกิจ ไปสเปรย์น้ำให้ รถ บรรทุก วิ่งครับ นี่ตรงนี้ใครจำได้บ้าง <laughs> ที่ทางกระเดือสไลด์ ตกข้างคันคลองไป ตรงนี้แหละครับเนี่ย เอาลงสแกริฟายเรารถน้ำยาวๆไปเลยครับ รถน้ำยังไม่มาหรั่งเกรดเดอร์ก็ยังไม่ mix ครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลา เสีย สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับ ต้องรอรถน้ำมาก่อน ลงสแกริฟายอีกรอบหนึ่งก็ รอรถน้ำก่อนครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ